ถ้าเจอน้ำลื่นยางประเภทนี้ค่อนข้างจะปีนป่ายต่างๆได้ดี พบกันอีกแล้วครับสำหรับช่อง DON Technical101 นะครับช่องที่มีแต่สาระน่ารู้และก็ทริคต่างๆเกี่ยวกับ วงการยานยนต์นั่นเองครับในคลิปนี้ครับดนจะพามาเรียนรู้เรื่องของยางรถยนต์นะครับว่าแต่ละประเภทเนี่ย มันมีแบบไหนบ้างใช้งานอย่างไรและก็เหมาะกับสถานการณ์ใช้แบบไหนและที่สำคัญมันเหมาะกับเรายังไงนะครับในคลิปนี้มีคำตอบครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาดูยางประเภทที่1กันนะครับก็คือยางที่เราพบเจอทั่วไปนะครับที่คนใช้ในเมืองที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นยางแบบ HT นะครับหรือว่า Highway Terrain นะครับสังเกตดอกยางของเขานะครับก็จะมีความเรียบ ไม่ลึกนะครับไม่ลึกนะครับ แล้วก็มีร่องรีดน้ำที่ชัดเจนนะครับซึ่งยางประเภทนี้ค่อนข้างจะ ขับง่ายเกาะถนนเวลาพื้นเปียกนะครับซึ่งจะเหมาะกับการใช้งานแบบ พื้นถนนดำนะครับสักประมาณ 90% 85% 90% แล้วก็ถนน ขรุขระประมาณ 10-15% นะครับซึ่งจะรู้ได้ยังไงว่ามันคือยางประเภทอะไรนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับเขาจะเขียนว่า HT H ก็คือ Highway ก็คือ on road ถนนดำทั่วไปนะครับ T ก็คือ Terrain นะครับแปลว่าสภาพถนนนั่นเองนะครับใช้แบบ ทั่วไปนะครับไม่สมบุกสมบันมากนะครับใช้ในเมืองเป็นหลักก็จะเหมาะกับยางประเภทนี้ที่เราเห็นกันทุกวันนะครับ นี่เลยและยางแบบที่2นะครับก็คือยาง AT หรือ TA หรือ AT ก็แล้วแต่เรียกนะครับ จริงๆมันก็คือย่อมาจาก All Terrain ก็คือ AT นั่นเองนะครับ แต่ในนี้มันจะเขียนว่า TA สำหรับยาง All Terrain นะครับก็คือ All ก็คือไปได้หมดทุกสภาพถนนนะครับก็สำหรับดอกยางของเขานะครับ จะเป็นมัดขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นข้าวโพดขึ้นมาเป็นก้อนๆขึ้นมาแล้วก็ มีความลึกของดอกยางเป็นพิเศษนะครับ แต่ก็ยังคงนะครับลายที่มีความถี่อยู่พอสมควรนะครับ เพื่อให้การขับขี่บนถนนดำก็ยังทำได้ดีนะครับก็คืออาจจะใช้ในเมืองนะครับถนนดำอยู่สักประมาณ 60% นะครับออฟโรด 40% หรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่ความสามารถของยางแต่ละค่ายการผลิตนะครับซึ่ง สังเกตว่า ขอบยางของยี่ห้อนี้นะครับ เขาจะมีดอก ที่มันสามารถจิก ขอบในการปีนป่ายต่างๆได้ดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นยางแบบ กึ่งลุยกึ่งถนนนะครับเรียกว่า All Terrain นะครับ ซึ่งยางพวกนี้ก็จะ ไม่ค่อยเหมาะกับ สภาพพื้นถนนที่มีความเปียกนะครับเพราะว่ามันจะค่อนข้าง อมน้ำอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับสมมติว่า นิ้วของผมนะครับเป็นน้ำนะครับเข้าไปปุ๊บ คุณผู้ชมสังเกตนะครับกว่านิ้วผมจะลากออกมาได้ก็ค่อนข้างใช้เวลานะครับแต่โอเคละถ้าไปเจอ ที่ของเขานะครับเช่นออฟโรดอะไรต่างๆโอเคครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าพื้นเปียกก็อย่าขับเกินร้อยแล้วกันนะครับก็อาจจะมีความเสี่ยงนิดนึงนะครับเราก็เลือกใช้ให้เข้ากับภูมิภาคกับประเภทการใช้งานของเรานั่นเองครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อแบบที่3กันเลยครับ และประเภทที่3นะครับก็คือยาง mud terrain นั่นเองครับยาง mud terrain เนี่ยก็สังเกตง่ายๆครับดอกบั้งมันจะใหญ่นะครับ แต่ mud terrain เองก็แบ่งได้อีกหลายแบบนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานอย่างแบบเนี้ยที่เรากำลังเห็นนะครับเป็นสายลุยตัวจริงนะครับ ดอกเขาจะใหญ่มากๆครับบั้งจะหนานะครับ ลึกมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยแบบนี้ก็คือเป็นรถที่สำหรับใช้บู๊จริงๆนะครับ และนะครับจุดที่ต้องดูอีกจุดหนึ่งก็คือแก้มยางครับ อย่างตัวนี้ครับแก้มยางเป็น 90% ของหน้ายางนั่นก็คือแก้มมันจะใหญ่มากนะครับใหญ่มาก เหมาะสำหรับการนวดดินนวดโคลนนวดทรายอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ต้องการพละกำลังในการปีนป่ายที่สูงนะครับเพราะนั้น mud terrain แบบนี้ก็จะช่วยให้รถเรานะครับผ่านอุปสรรคไปได้ง่ายๆ แต่แน่นอนครับก็แลกมาด้วยความดังนะครับของ ยางนั่นเองครับ เวลาเราขับในเมือง แต่ถ้าคนใช้งานรูปแบบนี้ส่วนใหญ่จะไม่ได้ใช้ในเมืองเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเพราะว่าลักษณะของหน้ายางเขาไว้สำหรับออฟโรดนะครับเกือบที่จะ 80% เลยนะครับ 70-80% เลย ครับอันนี้คือลุยตัวจริงเลยนะ แน่นอนครับ ถ้าเจอน้ำลื่นนะครับเพราะว่า หน้าสัมผัสยางก็จะน้อยเห็นไหมครับมีแต่ดอกใหญ่ๆไว้จิกไว้ตะกุยทั้งนั้นนะครับ และนี่ก็คือ mud terrain สายลุยนั่นเองครับ และหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังเลือกซื้อยางหรือว่ากำลังจะตกแต่งรถคันโปรดของท่านนะครับว่าจะเลือกยางแบบไหนดีนะครับไม่ว่าจะเป็น Highway Terrain นะครับ All Terrain Mud Terrain หรือว่า RT นะครับก็เลือกกันให้เหมาะสมกับหน้างานและก็การใช้งานและก็ความหล่อเหลาที่เราอยากได้นะครับแต่ละ แบบนะครับแต่ละไทป์ของยางก็มีข้อจำกัดที่ไม่เหมือนกันนะครับก็อย่าลืมศึกษาประเภทของยางและยี่ห้อของยางนั้นๆนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับ DON Technical101 นะครับก็ นำสาระน่ารู้เกี่ยวกับยางรถยนต์มาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปต่อไปจะพาไปชมกับเทคนิคอะไรดีฝากติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง DON Technical101 ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ